นะคะ
อยากไปกับแม่ได้ไหมอ่ะ
แม่ไปทำงานมันไกลลูก มันไกลนะคะ แม่ไม่ได้กลับมาแม่ทำเสร็จแม่ก็ไปสระแก้วต่อ อืมแล้วแม่ก็กลับแม่ก็ไปทำงาน ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่ก็กลับมาเดี๋ยววันที่สิบสี่เราก็ไปด้วยกันนะคะ ได้ไหมไม่เป็นไรนะลูกนะ อืมเดี๋ยวให้ป้าพาไปเล่นบ้านบอลดีกว่าเนาะ อืมทำไมอ่ะหนูไปหาตังค์เหรอ หาตังค์ช่วยแม่เหรอลูก อืมไม่เอาลูกนะ เป็นไรนะคะ สู้ๆไหม หนูต้องบอกแม่สู้ๆสิลูก ต้องบอกแม่สู้ๆนะลูกเนาะ ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ อย่าพาแม่ลองสิลูก เป็นไรเนาะแม่ไปหาตังค์ เดี๋ยววันจันทร์หนูก็ไปโรงเรียนนะลูกไม่เอานะลูกเนาะ อืมเดี๋ยวหนูต้องอยู่ดูแลน้องไง ถ้าหนูไปกับแม่แล้วใครจะอยู่เป็นเพื่อนป้าป้าก็ท้องโตแล้ว ใครจะดูแลป้ากับป้าแอนเนี่ยป้าแอนก็ต้องดูน้องใช่ไหม อืมแล้วหนูก็ต้องนอนกับป้าแล้วก็ดูน้องในท้องป้าด้วยว่าแข็งแรงไหม แล้วก็ดูยายทวดด้วยลูกโอเคไหมคะ สู้ สู้ไหม เข้มแข็งเหมือนใครคะ อืม หนูเข้มแข็งเหมือนใครลูก หนูเข้มแข็งเหมือนใคร แล้วป้าแอนบอกว่าหนูเข้มแข็งเหมือนใครคะ เหมือนใครลูก เข้มแข็งเหมือนใครคะ สู้ไหม โอเคเราสู้นะเอาเรามาไฟกัน ว้าเอาวางตรงนี้ก่อนอ่า
ไม่
อืม เอาไฟฝั่งนี้โอเคปุ๊บโอเค ลูกไม่เป็นไรเนาะ คนเก่งของแม่ ไปไปหาป้าเราต้องบอกว่าป้าต้องพาหนูไปเล่นบ้านบอลไปกินแซลมอนด้วยเนาะ
แม่ หนูบอกป้าว่าหนูอยากไปกับแม่
อ๋อ โอเคลูกแม่เข้าใจค่ะ แม่เข้าใจแต่แม่ไปทำงานที่สัตหีบมันไกลไกลแล้วแม่จะไปสระแก้วต่อถ้าแม่ไปสระแก้วแล้วหนูก็ไม่ได้กลับมานะหนูต้องไปกับแม่ต่อแล้วหนูไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว teacher แอนก็จะด่าแม่นะ เข้าใจไหมลูก เพื่อนๆเขารอที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวแม่กลับมา เดี๋ยวแม่จะพาหนูมาเต้น TikTok ด้วย เอาชุดสวยๆมาใส่คู่กันอีกเนาะ มันสนุกเหรอลูกอยู่กับแม่สนุกอ่ะ อื ม เดี๋ยวแม่จะพาไปปั้นดินน้ำมันเนาะ เดี๋ยวแม่กลับมานะลูกนะเดี๋ยวเรามานัดกันเนาะ อืม นัดกันไปเที่ยวไปปั้นดินน้ำมันไปบ้านผีสิงได้ไหมเนาะ เราไปเที่ยวด้วยกันนะลูกเนาะ โอเคค่ะ พี่น้องเอ้ยแต่อยากไปกับแม่แม่เข้าใจนะลูกแต่แม่หนูก็ต้องเข้าใจแม่เนาะ หนูต้องเรียนหนังสือหนูเป็นเด็กเราต้องเรียนหนังสือ แม่มีหน้าที่ทำงานหาเงินมาให้ลูกเรียน แล้วก็ดูแลน้องเกียวด้วย แล้วน้องในท้องป้าอีกคนนึงก็จะโตมาเกิดมา เราก็ต้องเลี้ยงน้องด้วย หนูเป็นพี่นะคะ หนูต้องเก่งและหนูต้องเข้มแข็งนะคะ แล้วหนูโตขึ้นมานะแม่จะสอนให้หนูร้องเพลงเก่งๆ แล้วก็เต้นเก่งๆ แล้วเราค่อยออกงานด้วยกันนะลูกนะ แล้วเราจะไปด้วยกันทุกเวทีเลยโอเคไหมคะ เนาะ นี่ถ้าหนูโตมาแล้วหนูต้องหาเงินเลี้ยงแม่ด้วยนะ เข้าใจไหม อืม โอเค แม่รักหนูนะคะลูก แม่รักหนูที่สุดเลยนะ รักที่สุด รักที่สุด สุดที่รักของแม่ อืมจำไว้นะแม่รักหนูมากเลยนะคะ แม่ไม่อยากให้หนูไปเหนื่อย ถ้าเสาร์ศุกร์เสาร์แม่ให้หนูไปได้ อ่ะ เราไปทำความเข้าใจกับป้าดีกว่านะคะ เนาะ เดี๋ยวไปคุยกับป้าก่อนเนาะ
แม่ แม่พาหนูแม่พาหนูแม่พาหนูไปบอกว่าป้าหนูอยากไปกับแม่
โอ้